สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูฝนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาท่องสูตรคูณแม่ 6 ถึงแม่ 9 กันนะคะ มาเริ่มท่องสูตรคูณแม่ 6 กันเลยค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 ไปต่อที่สูตรคูณแม่ 7 กันเลยค่ะนักเรียน 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 84 ท่องสูตรคูณแม่ 8 กันค่ะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 96 ค่ะ แม่ 9 แม่สุดท้ายของวันนี้นะคะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108